มื้อเช้าของแป้งนะคะครูก้อย มะกรูดหนึ่งช็อตไปแล้วค่ะ แล้วก็ ถ้วยนี้มี กูดเกรนอยู่ สอง มีงาอยู่สอง ก็คืออันนี้ใส่นมแพะไปแล้ว แล้วก็จะใส่นมแอลมอนด์นะคะ กินวนไปค่ะแบบนี้นะคะครู อืม